Yellow diamonds in the light, and we're standing side by side as a shadow crosses mine. What it takes to come alive.
พระเจ้าอินทิราเป็นราชาที่ปกครองในสมัยนั้น และมีอยู่วันหนึ่ง พระเจ้าอินทิราได้เป็นโรคผิวหนังที่หมอในสมัยนั้นไม่สามารถที่จะรักษาได้ และได้มีนักเดินทางที่เดินทางมาจากต่างประเทศท่านหนึ่ง เขาผู้นี้นับถือศาสนาอิสลาม เขาผู้นี้สามารถรักษาโรคผิวหนังที่พระเจ้าอินทิราเป็นอยู่ได้ ซึ่งในตอนนั้นพระเจ้าอินทิรายังไม่ได้เข้ารับอิสลาม และเนื่องจากนักเดินทางสามารถรักษาได้ พระเจ้าอินทิราก็เลยให้คำสัญญาว่าถ้าเขารักษาให้ตนหายได้ พระเจ้าอินทิราจะเข้ารับอิสลาม และเมื่อเขารักษาจนหายดีแล้ว พระเจ้าอินทิราก็ไม่ทำตามที่สัญญาไว้ เป็นแบบนี้ถึงสามครั้ง จนครั้งที่สามเขาจึงทำตามสัญญา และโรคนั้นก็ไม่กลับมาเป็นอีกเลย และเมื่อราชานับถืออิสลามแล้ว ชาวบ้านจึงเข้ารับด้วย และเพื่อให้รู้ว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ของคนอิสลาม จึงสร้างมัสยิดขึ้นมา โดยสร้างจากอิฐแดง และปูนที่ผสมผสานจากเปลือกหอย ข้าวเหนียวดำ ไข่แดง และน้ำผึ้ง ทำให้เกิดเป็นของเหนียวที่ใช้เป็นปูนที่ติดทนจนถึงทุกวันนี้
ต่อมาในช่วงที่กำลังสร้างมัสยิดกรือเซะ พระเจ้าอินทิราก็เสียชีวิตลง มุสตอฟาซึ่งเป็นลูกชายของเขาได้ขึ้นมารับตำแหน่งต่อจากพ่อของเขา ทำให้บริเวณนั้นกลายเป็นชุมชนมุสลิม หลังจากนั้นลูกชายทั้งหมดของอิสมาแอลชะห์ได้เสียชีวิต อำนาจทั้งหมดจึงมาตกแก่ลูกสาวทั้งสามคนของท่าน และมีการแบ่งแย่งอำนาจจนเกิดเป็นราชาสีต่างๆ ได้แก่ ราชาสีเขียว ราชาสีแดง และราชาสีฟ้า ทั้งสามไม่ลงรอยกัน แต่มีครั้งหนึ่งทำให้ราชาทั้งสามร่วมมือกันสร้างปืนใหญ่ของเมืองปัตตานี
จนครั้งประเทศไทยได้มาทำสงครามกับคนในพื้นที่ การรบครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นณเจ็ดหัวเมืองของปัตตานี การรบครั้งแรกประเทศไทยยังไม่สามารถที่จะเอาชนะกองทัพของชาวกรือเซะไปได้ จนต้องถอยทัพกลับไป ต่อมากษัตริย์ที่ครองราชย์ในปัจจุบันเสียชีวิต ผู้ที่มาขึ้นรับหน้าที่ต่อคือหลานสาวที่มีชื่อว่าเหลือง แต่ด้วยความที่เหลืองนั้นเป็นผู้หญิง จึงมีภาวะการตัดสินใจที่น้อยกว่าผู้ชาย ทำให้คราวที่ประเทศไทยได้ยกทัพมาตีอีกครั้ง ประเทศไทยจึงสามารถเอาชนะไปได้ และกษัตริย์ที่ชื่อว่าเหลืองนั้นได้หลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน หลังจากประเทศไทยได้ยึดบริเวณโดยรอบแล้วจึงเผามัสยิดทิ้ง จากเดิมที่มีสภาพสวยงาม เมื่อถูกเผาแล้วนั้นเหลือแต่โครงสร้างอย่างผนังเพียงเท่านั้น แถมยังเผาหมู่บ้านในบริเวณโดยรอบอีกด้วย จากนั้นจึงฮุบพื้นที่โดยรอบเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย หลังจากที่ประเทศไทยได้เอาชนะ สงครามกับอาณาจักรปัตตานีหรืออาณาจักรกรือเซะไปได้ ประเทศไทยได้ยึดกระบอกปืนใหญ่ทั้งหมด 3 กระบอก โดยเล่ากันมาว่ากระบอกแรกถูกทำลายไปณสงคราม กระบอกที่ 2 ถูกทำลายไปโดยการโยนลงไปในน้ำทะเล ส่วนกระบอกที่ 3 ถูกส่งไปยังกรุงเทพเพื่อเป็นอนุสาวรีย์ให้กับคนที่กรุงเทพได้เห็น โดยกระบอกที่ส่งไปยังกรุงเทพนั้น มีข่าวล่ำข่าวลือมาว่า กระบอกปืนใหญ่เหมือนผีเข้า ที่เมื่อตกกลางคืน กระบอกปืนใหญ่นั้นจะหันไปในทางทิศต่างๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ ผู้ดูแลกลัวอย่างมาก จึงนำพวงมาลัยมาติด แต่มันก็ไม่สำเร็จผล คนดูแลจึงผุดไอเดียว่า ไปเอาทรายที่ทะเลในปัตตานี เอามาโรยใต้กระบอกปืนใหญ่ เพื่อให้ปืนใหญ่คิดว่าสถานที่นี้คือบ้าน และเมื่อทำเข้าจริงๆ ก็ได้ผล ปืนใหญ่ไม่กลับมาหมุนในตอนกลางคืนอีกเลย จนทำให้เป็นแหล่งเรียนรู้จนถึงทุกวันนี้
หลังจากมัสยิดกรือเซะตกเป็นเมืองขึ้นของไทย คนมลายูถูกเกณฑ์เป็นทาส และถูกบังคับให้เดินทางไปขุดคลองแสนแสบ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงก่อนสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นช่วงที่ประเทศไทยยังมีระบบทาส เมื่อถึงรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำริที่จะยกเลิกการเป็นทาสเพื่อการพัฒนาประเทศ ส่งผลให้มีการปลดปล่อยทาสทั่วประเทศ รวมถึงคนมลายูที่ถูกเกณฑ์ไปทำงานหนัก เมื่อพวกเขาได้รับการปล่อยตัว ก็สามารถกลับบ้านได้ตามความสมัครใจ ในสมัยรัชกาลที่ 5 ประเทศไทยเริ่มเปิดการค้ากับต่างประเทศเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ในกระบวนการพัฒนาเมืองทรงตัดสินใจเปิดมัสยิดกรือเซะอีกครั้ง หลังจากที่ถูกปิดมานาน โดยในช่วงแรกมีการสร้างถนนเลนเดียวผ่านพื้นที่ใกล้เคียงมัสยิด แต่ในเวลานั้นมัสยิดยังไม่ได้รับการบูรณะและใช้งานอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตาม มีผู้คนเริ่มเข้ามาใช้มัสยิดเพื่อประกอบพิธีละหมาดอย่างไม่เป็นทางการ หลังจากนั้นการสร้างถนนถูกขยายเป็นสองเลน ซึ่งนำไปสู่การที่มีคนเข้ามาใช้มัสยิดมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่ามัสยิดยังไม่ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ
จริงๆ แล้วยังไม่สามารถทำการละหมาดหรือกิจกรรมอื่นๆ ได้ เพราะเป็นกฎที่เขาห้าม แต่มีคนที่ยังแอบไปละหมาดอยู่ พอเกาหลีมาทำการค้าขายกับไทย จึงมีการเปิดเส้นทางสองเลน ทำให้คนเริ่มมาละหมาด และหลังจากนั้นคนยะลาได้มาเปิดมัสยิดด้วยการละหมาดวันรายอ
หลังจากที่เปิดมัสยิดวันรายอเสร็จ ชาวบ้านทำการละหมาดปกติ แต่สภาพของมัสยิดก็ยังเป็นสภาพเดิมอยู่ คือสภาพที่รกๆอยู่ แค่เอาผ้ายางมาคลุมเพื่อให้ละหมาดได้ แล้วมาถึงช่วงหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์กราดยิงคนในมัสยิด มันทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว แล้วเกิดการประท้วง ทำให้หน่วยงานรัฐยอมที่จะซ่อมแซมมัสยิดจากการเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้น ก็เลยทำให้มัสยิดกรือเซะมีพื้นกระเบื้องที่ละหมาด แล้วมีหลังคาที่สวยงาม จากเดิมแค่เอาผ้ายางมาปิดแทนหลังคาเพื่อไม่ให้ร้อน คือเกิดขึ้นมาจากล่าสุดตรงนั้นที่หน่วยงานรัฐมาแก้ไขให้
ตำนานแม่ลิ้มกอเหนี่ยวของมัสยิดกรือเซะ แม่ลิ้มกอเหนี่ยวเป็นชื่อหนึ่งของสตรีที่ชาวอิสลามให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ข้อมูลที่พวกเราได้ไปศึกษาเพิ่มเติมจากผู้รู้มา มีความว่าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เป็นแค่ชื่อสถานที่สถานที่หนึ่งที่อยู่ข้างมัสยิดกรือเซะเพียงเท่านั้น หนุ่มคนหนึ่งที่เป็นชาวจีนได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ยังเมืองปัตตานี เมื่อได้เข้ามาสักพัก ชายหนุ่มรู้สึกที่ชอบสังคม รู้สึกชอบการเป็นอยู่ของชาวปัตตานี จึงได้ตัดสินใจเข้ารับศาสนาอิสลาม และมีภรรยาณเมืองปัตตานีทำให้ไม่กลับไปยังบ้านเกิดที่ประเทศจีน ทางแม่ที่อยู่ณประเทศจีน ที่กำลังร้อนรุ่ม เนื่องจากลูกชายขาดการติดต่อเป็นระยะเวลานานหลังจากที่ได้ออกไปศึกษาหาความรู้ณต่างแดน แม่จึงได้ออกเดินทางไปยังเมืองปัตตานีเพื่อตามหาลูกชาย เมื่อแม่มาถึงเมืองปัตตานีกลับพบว่าลูกชายนั้นตั้งรกรากถิ่นฐานณเมืองปัตตานีแล้ว แม่เลยอ้อนวอนให้ลูกนั้นกลับไปอยู่กับแม่ แต่ว่าลูกชายกลับไม่เห็นด้วยและตั้งคำมั่นสัญญาว่าจะไม่กลับไป แม่ที่ถูกกดดันทั้งทางฝ่ายของสามี เพื่อที่ต้องตามหาลูกกลับไปยังประเทศของตนให้ได้ แม่จึงมีความกดดันอย่างมาก จึงไม่มีทางออก เลยฆ่าตัวตายเพื่อหลีกหนีปัญหา นางได้ผูกคอตายณต้นมะม่วงหิมพานต์ วันหนึ่ง ทางด้านลูกชายได้พบศพของนาง จึงพาร่างของนางไปประกอบพิธีตามความเชื่อของคนจีน และได้ทำหลุมฝังศพไว้ที่ข้างๆมัสยิดกรือเซะจนถึงทุกวันนี้ และหลุมศพที่วางอยู่นั้น คือแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่เกิดการพัฒนาจนถึงในรูปแบบปัจจุบัน
วันนี้เป็นไงบ้างที่ได้สัมภาษณ์ คนที่มาเที่ยวรวมถึงสัมภาษณ์ผู้ดูแลมัสยิดเนาะ
อ๋อได้
เป็นไงบ้างความรู้สึกของเรา
ผมนี่รู้สึกว่าแบบจากที่เราไม่รู้นะว่าความเป็นมาของมัสยิดนี้เป็นมายังไง และตอนนี้ผมก็ได้รู้อย่างชัดเจนว่าความจริงแล้วมัสยิดนี้ไม่ได้ถูกคำสาปอะไร แต่มีคนที่กุเรื่องราวขึ้นมาเพื่อที่จะแต่งเรื่องให้ดูมัสยิดนี้ถูกคำสาปจึงแบบว่าทำให้มัสยิดเนี่ยสร้างไม่เสร็จด้วยคำสาป
อ่า อันนี้เป็นฝั่งที่เราไปถามผู้ดูแลเนาะแล้วส่วนของคนมาเที่ยวคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งอะไรแบบต่างๆแบบเนี้ยเขาให้ความรู้สึกประมาณไหนครับ
ก็คือได้สัมภาษณ์คนที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็มีตรังแล้วก็มีกรุงเทพ พอมาที่นี่แบบผ่านมาหลายครั้งแต่ว่าไม่ได้แบบแวะสักที วันนี้ได้แวะแล้วก็รู้สึกว่ามัสยิดนี้เป็นมัสยิดที่แบบน่าดึงดูดมาก แล้วได้เห็นความสวยงาม แล้วก็ความการเปลี่ยนแปลงของมัสยิดนี้ค่ะ
ก็คือมาเที่ยวเพราะความแบบอยากมาเที่ยวล้วนๆเลยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ สรุปของพวกเราครับ ขอบคุณครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนกับมัสยิดกรือเซะ บ๊ายบาย
What it takes to come alive. The way I'm feeling, I just can't deny. But I gotta let it go.